SPORTNEWS654 ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลโคปาอเมริกา 2024 คู่ระหว่างโคลอมเบียพบกับปานามานะคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตี 5นะของเช้ามืดวันที่ 7 กรกฎาคมตามเวลาประเทศไทยนะเรทราคามาโคลอมเบียเป็นต่อที่ลูกครึ่งครับฟันธงสกอร์ว่าเชียร์บอลต่อได้จะด้วยผลประกาศใดไปฟังทัศนะกันโคลอมเบียนะรายการในภายในเกมทางการมา 26 นัดติดนะส่วนฟอร์มรอบแรกก็สวยหรูนะเข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มดีนะเหนือกว่าบราซิลด้วยเกมนัดนี้มีรอประเมินความฟิตในรายของจอร์ลูคิมี่นะส่วนในรายของเจฟเฟอร์สันเลอร์มาติดตัวแบนคาดว่าทัพโคเคนวางระบบ 4-3-3 นะครับคาร์ลอสกูเอซ่ากับเดวิสันซานเชสคุมเกมรับมีจอห์นอาริอัสปั้นเกมตรงกลางขณะที่แผงรุก 3 คนประกอบไปด้วยหลุยส์ดีอาร์สนะครับจอห์นโกโดบาและทางด้านฮาเมสโรดริเกสเป็น 3 ประสานในเกมรุกฝั่งปานามานะทะลุมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแบบเซอร์ไพรส์เลยนะด้วยผลงานในรอบแรกที่เก็บ 6 จาก 9 แต้มเต็มนะครับทีมต้องรอประเมินอาการเจ็บของโกเซ่ฟาชาโดนะแนวรุกคนสำคัญที่ไม่สมบูรณ์นะอย่างไรก็ตามคาดว่าจะเข็นลงสนามแน่นอนนะประสานงานกับโกเซ่คอร์โดบานะเซซ่าแบล็กแมนคริสเซมาร์ติเนสในระบบ 5-4-1 เกรดบอลห่างกันเยอะนะแม้ว่าปานามาเนี่ยจะทำได้ดีในรอบแบ่งกลุ่มแต่มาเจอทีมที่ครบเครื่องกว่านะเป็นกระดูกชิ้นโตอย่างโคลอมเบียนะที่เรียกว่าฟอร์มสม่ำเสมอมากๆนะในช่วงเวลาหลังดูแล้วนะยากจริงๆนะที่ปานามาจะต้านทานโคลอมเบียไว้ได้อยู่นะครับฟันธงสกอร์นะว่าคู่นี้โคลอมเบียจะชนะปานามา3-0 รับทีเด็ดเพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ